ครับผมชื่อเล่นชื่อแม็กครับ Park Area ชลบุรีครับก็วันนี้ได้มีโอกาสมาทดสอบยางนะครับ Continental Sport Attack สี่ นะครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาล่าสุดนะครับ ก็ยางตัวนี้จะเป็นยาง เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เป็นยางถนนนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ มา ทดสอบดูที่สนามที่หนองค้อนะครับ ก็ feel การขี่เนี่ย ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะโอเคมากนะ เพราะว่าที่ผมเติมลมยางมาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะครับ แล้วก็ลองมาขี่ดูไม่มีไม่มีอาการที่ รถจะสะบัดเลยนะครับ แล้วก็ feel ขี่ต่างๆ ก็ผมคิดว่า ใช้ได้เลยครับตัวนี้ เยี่ยมเลยครับ เบรกเนี่ย ตอนที่ ทดสอบในสนามนะครับ การเบรกก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ระยะเบรกเนี่ยก่อนที่จะถึงโค้งเนี่ยมั่นใจได้เลยครับ ครับแล้วก็ได้ลองนะครับขี่ feel drag bike นะครับ ออกตัวตั้งแต่ออกตัว จนกระทั่งการ ใส่เกียร์นะครับ ทุกอย่าง smooth smooth มากนะครับครับแล้วก็เราจะสังเกตเห็นนะครับ ยางตัวนี้ลายค่อนข้างจะโอเคนะครับ การรีดน้ำเนี่ยค่อนข้างจะดีเยี่ยมนะครับสำหรับที่เขาดีไซน์ออกมานะครับยางตัวนี้เป็นเกรด medium นะครับซึ่งเราใช้ในท้องถนนเนี่ยจะ ค่อนข้างไม่ค่อยเปลืองนะครับขี่ออกทริปขี่ใช้งานประจำวันนะครับก็จะไม่ไม่สิ้นเปลืองมากนะครับยางตัวนี้นะครับจะเป็น เนื้อยางแบบ Black Chili Compound นะครับซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็คือเวลาที่เราจะไป ตั้งแต่เราสตาร์ทออกจากบ้านเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไป warm ยางอะไรมากมายระยะนี้ในการที่ยางมันจะร้อนเนี่ยมันจะค่อนข้างจะไวกว่ายางปกตินะครับอันนี้คือ ความพิเศษของ Black Chili Compound นะครับจาก Continental ครับ
ครับ สวัสดีครับผมมีนนะฮะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าบังมีน ก็วันนี้ได้มาลองสัมผัส ยางตัวใหม่ล่าสุดของ Conti คือยาง ContiSportAttack สี่ ตัวล่าสุดเลยเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่ร้าน Shark Area ฮะ เขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Conti นะฮะที่เขาเพิ่งคิดค้นมา ที่เขาเรียกว่า Black Chili Compound ซึ่งยางตัวนี้ เขาเรียกว่า ร้อนได้ไวขึ้นกว่าเดิม เวลาการแข่งขันหรือว่าการแข่ง drag การขี่ใช้งานทั่วไป บางทีเราก็ต้องขับรถไป warm ยางให้มันร้อนเพื่อจะสัมผัสหน้าพื้นให้มันเหนียวมากที่สุด แต่ตัวนี้ ไม่ต้องแทบจะไม่ต้อง warm เลย ร้อนไวมาก แล้วก็บางทีคนที่แข่งสนาม เอ่อ circuit drag เขาต้องมีผ้าห่ม warm ยางนะไม่ต้องใช้ ตัวนี้ผมได้ลองแล้ว ลองทั้ง ขับขี่ใช้งานจริง ไปทำงานไปเที่ยวไปรับหญิง ตัวนี้ ใช้ได้ดีเลยไม่สั่น ไม่สะท้านคือ นิ่มครับนิ่มนิ่มเลยนิ่มเลยก็ว่าได้ ถ้าลองได้สัมผัสยางจริงแล้วลองเอาเล็บจิกดูจะรู้เลยว่าเนื้อยางเหมือนยางลบเลย ผมได้ลองขี่ทั้ง drag ทั้ง circuit ทั้งใช้งาน เหนียวเหนียวจริง และยิ่งตอน burn นะโอ้ควัน ควันท่วมเลย พอดีผมมีพื้นฐานทางด้าน stunt อยู่แล้ว ก็เลยเอายางตัวนี้แหละ มาใช้เล่น stunt มา stoppie มา burn มายกล้อ ซึ่งไม่มีผลอะไรเลย คือแบบ โอเคเลย ผมว่าโอเคเลยยางตัวนี้
สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพรเป็นยูทูบเบอร์ช่องแพรอาวันค่ะ วันนี้นะคะแทได้มาลอง test ยาง ContiSportAttack สี่ ค่ะ ก็เป็นยางที่เหมาะกับใช้ชีวิตประจำวันขับขี่ในเมืองอะไรเงี้ย ก็แทได้ลอง test เรียบร้อยแล้ว ก็ไปขี่เวลาระยะเบรกกระชั้นชิดเงี้ยก็เบรกอยู่หนึบมากๆเลยค่ะสำหรับลวดลายนะคะ ตัวนี้ก็จะดูแบบว่าล้ำสมัยมากขึ้น ก็จะดู modern มากขึ้นค่ะ ยางตัวนี้นะคะก็สามารถขี่ในเมืองได้แล้วเนี่ยก็ยังไปลงสนามได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะแบบว่าสายคนที่แบบชอบสาย drag เงี้ยก็สามารถใช้ยางตัวเนี้ยได้เหมือนกัน